สวัสดีคุณผู้ชมนะครับชาว Hit Square นะครับทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะครับเวลาสองทุ่มครึ่งนะฮะเราจะมาพบกันที่ช่องนี้นะฮะกับรายการโหรพลิกชีวิตครับรายการดีๆที่จะช่วยพลิกชีวิตคุณผู้ชมชาวไทยทุกคนนะฮะที่เราไม่ทิ้งกันแล้วก็อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นโดยท่านอาจารย์โหรนะฮะที่มีชื่อเสียงทั่วฟ้าเมืองไทยรวบรวมกันอยู่ที่รายการของเรานะครับและแน่นอนว่าทุกท่านเนี่ยใจบุญมาช่วยเหลือทุกคนนะฮะใครที่อยากจะให้เรื่องราวร้ายๆในชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปพลิกกันได้ก็อย่าลืมด้วยติดตามรายการของเรานะครับและส่งข้อความเข้ามาในแต่ละวันนะครับอาจารย์แต่ละท่านจะใช้ศาสตร์ที่แตกต่างกันออกไปนะฮะในการช่วยพลิกชีวิตคุณผู้ชมนะครับซึ่งแน่นอนวันนี้นะฮะเป็นวันพฤหัสบดีครับอาจารย์โอมมหามนตราอยู่กับเราตรงนี้สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วย
ครับผมอาจารย์โอมก็เรียกว่าจะใช้ในเรื่องของศาสตร์นะฮะศาสตร์เรื่องของจากทางพม่ามาช่วยพลิกชีวิตคุณผู้ชมด้วยกันนะฮะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ดวงของคนเนี่ยอาจจะมีทั้งในจังหวะขึ้น
ครับ
หรือว่าลงไม่ต้องห่วงครับ
ฮะ
เพียงแต่ท่านเนี่ยเปิดดูรายการเรา
ครับ
เราก็ถามมานะครับ ตั้งแต่เริ่มรายการเนี่ยยังไม่ต้องพูดถึงดวงนะสิ่งดีๆก็มีให้อยู่แล้ว
โอ้เต็มเลยฮะ
นะครับ
อันนี้ต้องขออนุญาตอาจารย์ก่อนนะฮะต้องขอบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่า
อืม
รายการของเราในเดือนธันวาคมนี้นะครับจัดหนักมากจริงๆนะฮะสำหรับผู้ที่ส่งข้อความมามากที่สุดนะฮะตลอดทั้งเดือนธันวาคมนะครับรางวัลที่หนึ่งนะฮะของผู้ที่ส่ง เอส เอ็ม เอส มามากที่สุดนะครับเราจะรวบรวมมานะฮะเรามาเปิดดูกันนะฮะใครส่งมามากที่สุดจะได้รับเซตนี้ไปเลยนะครับพระพุทธชินราชนะครับนี่เป็นเนื้อเหล็กน้ำพีนะฮะซึ่งจะมีการลงรักปิดทองไว้ด้วยนะฮะจากอาจารย์ยักษ์ของเรานะมอบให้นะครับมีสร้อยคอทองคำนะครับนะฮะรวมไปถึงจี้นะฮะเป็นพระพุทธชินราชนะฮะองค์สีทองนี่จากอาจารย์ยักษ์เช่นกันนะครับเป็นองค์เล็กนะฮะย่อไซส์ลงมาให้ห้อยคอได้ด้วยนะฮะเพราะว่าอาจารย์ยักษ์บอกว่าองค์ใหญ่คงจะห้อยคอไปไหนมาไหนไม่ไหวนะฮะ <laughs> ก็เลยมีองค์เล็กมาให้ด้วยนะครับและยังมีพระราหูนะครับจากอาจารย์อัธโรศรีตุลามอบให้นี่คือรางวัลที่หนึ่งของเรานะฮะในเดือนธันวาคมนี้นะครับสำหรับรางวัลที่สองนะฮะก็จะมีสร้อยคอทองคำเช่นกันนะครับแล้วก็จะมีเป็นพระพุทธชินราชนะฮะเนื้อเหล็กน้ำพีนะครับอยู่ทางขวามือของเจ้าบุ้งฝั่งนู้นนะฮะก็รับกันไปเลยและจะมีเป็นจี้นะฮะพระพุทธชินราชองค์เล็กนะฮะนี่ห้อยคอได้สีเงินนะครับนี่สำหรับรางวัลที่สองเนาะแล้วมีลูกประคำจากอาจารย์โอมด้วยใช่ไหมครับมอบให้
ครับ เป็นประคำร้อยแปดมหามนตรานะครับ ก็ใช้ได้ครบเครื่องทุกด้านนะครับ
ครับผม อ่านะฮะนี่สามารถรับไปรางวัลที่สองของเรานั่นเองนะฮะส่วนรางวัลที่สามนะฮะก็จะเป็นในส่วนของพระพุทธชินราชนะครับองค์เล็กนะนี้รับไปเลยนะครับเหล็กน้ำพีเช่นกันนะฮะ เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวของในส่วนของภาพรูปพระพิฆเนศนี่เป็นรางวัลที่สามหรือสองนะฮะ เดี๋ยวเช็คอีกทีเอารางวัลที่สองด้วยนะฮะอ่า รูปพระพิฆเนศนะครับอันนี้จากอาจารย์แบงค์สเก็ตกรรมของเรานะครับอ่า นี่นะฮะอันนี้เอาไปประดับที่บ้านไว้เป็นสิริมงคลนะครับองค์งามมากรูปงามมากจริงๆนะครับรางวัลพิเศษด้วยสำหรับ นี่เลยนะฮะมองไปทางมุมซ้ายของจอมยุ่งมุมขวาของคุณผู้ชมนะครับจะมี เอ็ม เอ็ม เอส อยู่นะฮะที่เบอร์ สี่สองสองหนึ่งห้าห้าศูนย์ เบอร์นี้คุณส่งเข้ามานะครับเบอร์ไหนที่ส่งมามากที่สุดตลอดทั้งเดือนธันวาคมนี้คุณจะได้รับไปในส่วนของพระพิฆเนศเนื้อนิลองค์นี้เลยนะครับก็เป็นรางวัลพิเศษมอบให้เดี๋ยวจะน้อยใจกันไปซะก่อนนะฮะซึ่ง เอ็ม เอ็ม เอส นี่ก็บางคนอาจจะเอ๊ะวันเกิดจำไม่ได้
อืม
วันเกิดคลาดเคลื่อนเวลาเกิดอะไรเนาะอะไรเงี้ยก็เลยส่งรูปหน้ามาให้ดูเลย
ครับ ครับตามตำราท่านว่านะลักษณะนรลักษณ์หรือว่าลักษณะสิ่งที่อยู่บนใบหน้าเราเนี่ย
ครับอาจารย์
จะบอกบางอย่างของดวงชะตาบางอย่างของจังหวะชีวิตแล้วก็อุปนิสัยได้บางครั้งเราอาจจะยังไม่ทราบครับบางคนเกิดมาเนี่ยเรามีวาสนาหรือว่ามีจังหวะมีอุปนิสัยยังไงยังไม่รู้เลยนะเพราะฉะนั้นการมาดูจุดอ่อนจุดแข็งของของท่านเนี่ยสามารถส่งรูปมาดูได้ต้องลองดูนะครับ
ครับผม อืม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับเปิดโอกาสให้กับคุณผู้ชมที่สามารถส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้นะฮะมือถือเดี๋ยวนี้มันส่งรูปกันได้แล้วล่ะนะฮะก็ส่งเข้ามาให้ดูกันนะบางทีอาจจะไม่อยากมาพิมพ์ข้อมูลเยอะหรือกลัวกลัวจะข้อมูลรั่วไหลอะไรอย่างงี้นะก็ส่งเป็นภาพหน้ามาเฉยๆก็ได้
อืมอืม ส่งหน้ามาดีกว่านะ
น่าจะได้เห็นหน้ากันเลยล่ะจะได้รู้กัน
<laughs> ไม่รั่วไหลแน่นอนเออ
ครับผมและ เอส เอ็ม เอส ของเราเบอร์เดิมนะครับ สี่สองสองหนึ่งเก้าเก้าห้าอย่าลืมด้วยส่งเข้ามาได้เลยวันนี้ถ้าอาจารย์โอมานี่ก็เป็นจะถามคำถามได้เลยล่ะชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดอะไรข้อมูลที่คุณอยากจะถาม
ครับแล้ววันนี้ไม่ได้มามือเปล่านะครับ
ครับอาจารย์ครับ
สำหรับวันนี้นะฮะ
อ่าใครที่ส่งมามากที่สุดนะฮะ
ก็หนึ่งปีนะครับจะมีหนึ่งหรือว่าสองครั้งเท่านั้นเองที่จะมีฤกษ์ดีๆ
ครับ
เป็นวันจันทร์เขาเรียกจันทร์ซ้อนจันทร์คือเป็นวันจันทร์ที่ขึ้นสองค่ำหรือขึ้นสิบห้าค่ำนะครับ
ฮะ โอ้
ในวันนั้นนะจะปลุกเสกนะครับน้ำมนต์จันทร์เพ็ญมหามนตรา
ครับผม
ที่เราเห็นอยู่ในขวดเนี่ย
นี่ขวดนี้เลยนะฮะ
อ่าเป็นน้ำดื่มมองมองมองเหมือนน้ำดื่มแก้กระหาย <laughs> แต่จริงๆแล้วนะเป็นน้ำดื่มที่เสริมสิริมงคลนะท่านใดที่มีสินค้าพรมนะพรมก่อนที่จะค้าขายนะจิบนิดนึงรู้สึกว่าตัวเองตัวร้อนๆเหมือนกับมีสิ่งอะไรปลอมปนเข้ามาหรือเปล่า
<laughs> ครับ ฮะ
จะได้รับพลังที่บริสุทธิ์ของพระจันทร์วันนี้แจกสำหรับท่านที่ส่ง
โอ้
เอส เอ็ม เอส เข้ามาช่วยกันพลิกชีวิตทำบุญมากที่สุดนะครับหนึ่งท่านเท่านั้นสำหรับวันนี้แล้วก็ในวันจันทร์ที่
ครับผม หนึ่งท่านนะฮะ
ยี่สิบหก ธันวาคมนี้เนี่ยเป็นวันที่มีฤกษ์จันทร์ซ้อนจันทร์อย่างที่ผมพูดเนี่ยนะครับ
ครับอาจารย์
เป็นครั้งสุดท้ายของรอบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้ท่าน
อืม
ถ้าท่านใดที่คิดว่าอยากจะเสริมสิริมงคลนะครับ
ครับผม
ได้เข้ามาที่บ้านมหามนตราเนี่ยก็จะเห็นพิธีการปลุกเสกน้ำมนต์จันทร์เพ็ญแล้วก็ได้รับการครอบเศียรพระลักษณ์หน้าทองด้วย
ครับผมอ่านะฮะอย่าลืมด้วยนะฮะคุณผู้ชมชาวโหรพลิกชีวิตนะครับติดตามกันได้ถ้ามีเวลานะครับก็อย่าลืมติดต่อไปเดี๋ยวจะมีหมายเลขของทางท่านอาจารย์โอมขึ้นให้ในช่วงท้ายรายการนะฮะสนใจก็สามารถโทรไปสอบถามกันก่อนได้ นะครับหรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ของอาจารย์โอมก็ได้นะฮะหรือ Facebook นะฮะอาจารย์โอมมหามนตรานะครับติดต่อได้ติดตามกันได้วันนี้แน่นอนครับว่าทุกวันพฤหัสบดีที่อาจารย์โอมท่านมานะฮะอาจารย์ก็จะช่วยดูให้นะครับว่าคนที่เกิดในแต่ละวันตั้งแต่อาทิตย์ถึงเสาร์เนี่ยนะฮะในรอบสัปดาห์นี้ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างในเรื่องราวต่างๆนะฮะความรักการงานการเงินนะครับ
ครับเริ่มจากท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นี่ต้องมาก่อนเพื่อนเลยเสมอ
ครับ แน่นอนครับอาจารย์ครับ
นั่งอยู่ข้างๆนี่เป็นคนแรกนะครับหรือว่าคนแรกนะครับระทึกคนแรกนะครับ
ครับ ลุ้นฮะ
อาทิตย์นะครับในรอบสัปดาห์นี้ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับหนึ่งสัปดาห์จากนี้ไปนะครับภาระหน้าที่ที่ท่านดูแลรับผิดชอบดูโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับคนที่ต้องท่านท่านที่ต้องคอยดูแลคนรักนะครับมีเกณฑ์นะครับว่าอาจจะต้อง
<laughs> ครับ ฮะ
แบ่งปันนะครับทรัพย์สินบางส่วนของท่านเนี่ยต้องช่วยเหลือเจือจุนกันนะครับสู้ๆหน่อยนะครับเพราะเป็นเรื่องที่บางคนก็บอกเป็นแฟนกันเนี่ยต้องถือว่าลองใจกันนะคนที่
ฮะ โอ้ ครับอาจารย์ครับ เฮ้ อผมโสด
คนที่แต่งงานกันแล้วเนี่ยถือว่าเป็นคนคนเดียวกันนะครับร่วมสุขร่วมทุกข์ด้วยกันคนที่เกิดในวันอาทิตย์มีเกณฑ์นะครับว่าอาจจะต้องใช้เรียกว่าพลังใจแล้วพลังทรัพย์สินทางนี้เยอะหน่อย
ครับ อืม ค่ะ อื
แต่ยังโชคดีอยู่ท่านว่าท่านเองเนี่ยมีเกณฑ์ว่า
ม ฮะ
จะพยายามพลิกผันใช้วิธีการที่เอาตัวรอดมาได้นะครับเพราะฉะนั้นสู้ๆสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะครับก็เหนื่อยหน่อยแต่ว่ายังมีเรียกว่ามีกำลังคอยช่วยอยู่นะครับ
ครับ ครับผม
ท่านที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันจันทร์นะครับในช่วงสัปดาห์นี้มีเกณฑ์ครับว่าตัวท่านเองนะครับได้มากเสียมากเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับ
ฮะ โอ้ อืม
เวลาที่ท่านได้เงินมาก้อนหนึ่งแล้วเนี่ยดูเหมือนกับว่าท่านเองจะดีใจได้ช่วงแป๊บๆประมาณนะครับสองวัน
ครับ โอ้
นับจากที่ท่านได้มาเนี่ย ดูเหมือนจะต้องมีเหตุนะครับให้ท่านเนี่ยต้องเงินเนี่ยไปเคยมีไหมครับผมยุ่งเขาเรียกว่า
ฮะ ฮะ
ค่าใช้จ่ายที่เตรียมรอไว้ก่อน
ฮะ
คือมีค่าใช้จ่ายบางอย่างที่ท่านจะต้องชำระภายในสองวันนับจากท่านได้ไปเนี่ยแล้วก็เตรียมรอไว้ก่อนที่ท่านจะได้รับเงินนั้นอีกนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยนะครับก็เรียกว่า
โอ้โห
จะต้องบริหารล่วงหน้าแต่มีดีข้อหนึ่งคือ
ครับ ยังไงครับอาจารย์ครับ
เรื่องของความรักเนี่ยนะครับมีกำลังใจแล้วก็มีแรงสนับสนุนจากคนรักดีเพียงแต่ตัวท่านเองจะต้องเอ่ยปากบ้างนะบางครั้งคนเราเนี่ยด้วยความที่รู้สึกว่าจะเกรงใจหรือว่า
ฮะ ครับ
รู้สึกไม่อยากให้คนรักเครียดเนี่ยไม่กล้าเอ่ยปากเนี่ยเขาเขาไม่รู้นะฮะ
อืม ครับ
แต่จริงๆแล้วตัวท่านเองนะถ้าลองสักนิดหนึ่งนะฮะพูดสักหน่อยถือว่าเป็นการระบายให้รู้นะครับ
อืม
มีเกณฑ์นะครับว่าทั้งคนรักและญาติของคนรักเรียกว่าถ้าเป็นผู้ชายอย่างเราเนี่ยเรียกพ่อตาแม่ยายช่วยเออนะครับช่วงนี้ดูเหมือนดวงนะครับส่วนหนึ่งก็เป็นดวงเมืองด้วยนะฮะอันนี้
ครับ เพราะตามไม่ใหญ่อ่า ครับอาจารย์
อาจจะเป็นเกร็ดความรู้เราให้พวกท่านฟังคร่าวๆว่าดวงเมืองในช่วงนี้นะครับอย่าไปคิดว่าตัวเองเนี่ยจะต้องฝืดเคืองอยู่คนเดียวนะ
ฮะเป็นกันหมดนะฮะ
หลายๆหลายๆอย่างเนี่ยนะครับด้วยอิทธิพลของดวงดาวกันแล้วกันนะครับทำให้การค้าขายเนี่ยนะครับรู้สึกว่าจะต้องชะลอลงบางท่านเนี่ยเคยจะขายของที่ในลักษณะที่ว่าของแพงๆอย่างเดียวอาจจะต้องปรับลง
ครับ อืม ฮะ ฮะ
มีลักษณะของการทำของเนี่ยเพื่อคนที่อ่ะรายได้น้อยลงมาหน่อยก็ก็ลองเปิดใจดูนะครับว่าบางทีเราอาจจะต้องดีกว่าจมทุนนะฮะให้ฝากข้อคิดเอาไว้นะครับ
อืม ครับผม อ่าถ้าขายแพงบางทีก็ก็ได้แค่กลุ่มเล็กๆนะฮะแต่ถ้าขายลดราคาลงมานะฮะก็จะขายได้คนหมู่มากขึ้นใช่ไหมฮะ
คำขวัญของเฒ่าแก่รุ่นเก่าๆบางคนนะครับ
ฮะ
ในยุคนี้สมัยนี้เอามาใช้ได้ที่บอกว่า ขายกำไรน้อยแต่ว่าจำนวนมากดีกว่าในช่วงนี้นะครับก็ลองคิดดู
ฮะ อืมดีกว่าขายไม่ได้เลยนะสู้ๆครับผม
ใช่ครับ ท่านที่เกิดในวันอังคารนะครับช่วงสัปดาห์นี้ท่านที่เกิดในวันอังคารมีเกณฑ์ว่าเวลาที่จะทำอะไรหรือได้อะไรแล้วเนี่ยจะต้องมีคนเนี่ยนะครับมาทำให้เราต้องเหนื่อยหรือเป็นอุปสรรคในแง่ของการที่จะต้องใช้กำลังแต่ว่าลักษณะอาจจะเป็นกำลังใจเยอะหน่อย <laughs> ไม่ต้องถึงกับว่าใช้ลงไม้ลงมือนะครับ
ครับ อืม ฮะ
การที่เราต้องมีความขัดแย้งกับคนปกติคนเกิดวันอังคารมีเกณฑ์นะครับว่าเวลาทำอะไรเขาบอกใจถึงเออมีมีเข้าห้าวอยู่แล้วช่วงสัปดาห์นี้ต้องต้องปรามปรามตัวเองไว้นะครับเพราะว่าท่านที่เกิดวันอังคารโดยเฉพาะในที่ทำงานนะครับกับเพศที่เป็นเพศชายปกติผู้ชายชอบบูบูนะ
โอ้ ครับ ฮะ
เอ๊ะท่านผู้หญิงที่เกิดในวันอังคารช่วงสัปดาห์นี้มีเกณฑ์นะครับว่าต่อให้ตัวเองเป็นผู้หญิงนี่เอ๊ะมีปัญหาอะไรเดี๋ยวถลกแขนคุยกันหน่อยเออเกิดห้าวขึ้นมาท่านที่เป็นผู้ชายยิ่งต้องระมัดระวังใหญ่เพราะว่าตัวท่านเองมีเกณฑ์ว่ารู้สึกว่าคันไม้คันมือนะครับช่วงนี้เป็นเป็นบ้างไหม
อ้าว ไม่มีครับอาจารย์
อ๋อไม่ถึงคนรอบเข้าข้างไม่มีนะ
ไม่มีคนอื่นไม่เป็นผมเป็นเองฮะ
เออ <laughs> คนที่เกิดในวันอังคารนะครับก็ต้องต้องปรับปรามนะฮะเรื่องของความรักนะครับความรักดีต่อเมื่อท่านได้ปรึกษาหารือกัน
ครับ ครับ
อีกเป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่มีลักษณะของการที่ คนรักไม่บอกครับจะไปปรึกษาเพื่อน
อ้าว
แต่ก็เป็นผลดีกับตัวท่านเพราะว่าในช่วงสัปดาห์นี้คนเกิดวันอังคารเพื่อนพึ่งพาได้ค่อนข้างมากนะครับหยิบ้จับเอาความคิดเอาสิ่งที่เป็นไอเดียของเพื่อนๆเนี่ยนะครับ
โอ ครับ
ไปลองไปทำดูรับรองว่าปัญหาที่ท่านรู้สึกว่าเครียดจะคลี่คลายได้นะครับ
ครับ
กับคนรักก็ค่อยๆนะครับอย่าต่อยเหี่ยวไฟติ้งเขาบอกอย่างนั้น
เออใจ ใจเย็น
ท่านที่เกิดในวันพุธนะครับวันพุธในช่วงสัปดาห์นี้ตัวของท่านเองนะครับ จะเป็นคนที่เวลาทำอะไรแล้วมีความรู้สึกว่าเหนื่อยกับการที่ต้องดูแลคนอื่นมากเกินไป
ๆครับ
จะเป็นช่วงสัปดาห์ที่ตัวท่านนะครับเอาธุระของคนอื่น
ครับ
มาเป็นธุระของตนเอง
โอ
บางคน้รู้สึกว่าก็ สงสารนะครับหรือว่า ถ้ามันไม่ทำแล้วมันจะไม่สบายใจเหมือนกับว่าเราบกพร่องแต่จริงๆหลายๆครั้งครับผมให้ข้อคิดไว้แล้วกันครับว่า
ครับ ครับอาจารย์
โดยเฉพาะคนในวันพุธสัปดาห์นี้เวลาจะทำความดีเนี่ยต้องนึกถึงสิ่งที่เป็นความดีที่ถูกจุดนะครับทำด้วยเจตนาบริสุทธิ์แล้วสุดท้ายเลยอ่ะจะต้องทำให้พอดี
ฮะ ฮะ
อย่าทำบางทีทำมากเกินไปเนี่ยตัวเองมีความรู้สึกว่าตัวเองทำดีแต่ว่าทำไมไม่ได้รับผลดี
ครับ
ท่านที่เกิดวันพุธในสัปดาห์นี้อาจจะรู้สึกอย่างนี้เพราะว่าทำเกินกว่าความพอดีเพราะฉะนั้นถ้าทำระดับหนึ่งอะเรามีกำลังเท่านี้นะครับเราทำพอสมควรเท่านี้เนี่ย
อืม
ก็หยุดก็พอแล้วก็ที่เหลือก็ปล่อยให้เป็นไปตามกลไก
ครับ ฮะ
ถ้าเกิดเราเอ่อเหมือนกับว่าพยายามฝืนเนี่ยบางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมทำแล้วได้รับสิ่งที่ไม่ดีหมดกำลังใจไปเสียเพราะฉะนั้นต้องมีศิลปะนะครับท่านที่เกิดวันพุธ
ครับผม อัน อันนี้มันเข้ากับเอ่อประโยคที่วัยรุ่นเขาฮิตกันนะฮะเขาบอกว่าทำดีมากไปเออไร้ค่านะฮะ <laughs> พอดีพอดีกันดีกว่า
อืม อืมก็ที่จริงมันมันคือศิลปะนะครับชีวิตก็เป็นอย่างนี้ครับแต่เกิดจนจนแก่นะครับจะต้องมีศิลปะรู้จักความพอดีเสมอแล้วรับรองว่าท่านจะเหนื่อยน้อยลง
ฮะ ครับ ครับผมนะฮะ
นะครับท่านที่เกิดในวันพฤหัสนี่สิครับ
ทำไมครับอาจารย์
โอ้โหสบาย
ดูจะหนักนะฮะอ๋อสบายอ๋อสบายใช่ไหมฮะ
สบายสบาย ความรักสดชื่นเป็นพิเศษนะครับ
อือหือให้ฉายจริง
คนที่เกิดวันพฤหัสในช่วงของสัปดาห์นี้นะครับ จะมีงานรุ่งแล้วก็ความรักเนี่ยดีตามปริมาณงานเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับถ้าท่านจะต้องได้เรียกว่าได้ร่วมงานกับคนที่แปลกหน้านะครับมีเกณฑ์ว่าจะพบรักได้
ครับ
ถ้าหากว่าท่านได้เดินทางนะครับ เดินทางไปแปลกถิ่นนะครับจะเป็นที่เรียกว่าหมายตาตั้งใจของเพศตรงข้ามนะครับ
ฮะ โอ้โห อ่าฮะ
ให้สังเกตนะครับว่าเวลาที่ท่านเดินทางไปเนี่ยแล้วญาติหรือเพื่อนเก่าเพื่อนของท่านเนี่ยแนะนำให้ให้รู้จักเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับ
ครับ ฮะ
ก็เตรียมตัวนะครับว่าเอ๊ะจะต้องมีอะไรมีการให้เบอร์โทรศัพท์ติดต่อทางทางอะไรนะช่องทางต่างๆตามมานะครับแล้วเป็นช่วงจังหวะที่ตัวท่านจะเจอคนที่ดีๆด้วย
ครับ อ้าวคว้าไว้นะฮะโอกาสมาแล้ว
นะครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นท่านเกิดวันพฤหัสนะครับใจจังหวะของการที่ว่าตกลงปรงใจเรื่องความรักลองก็ลองดูดูแล้วถ้ามีเรียกว่าดวงนะครับ
ครับ
ลองแอบถามดวงก็ลองถามดู
เออ
ลองผมจะทาบดูว่าดวงสองคนนี้ถ้าลักษณะดูเรียกว่าอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยจะเฮงๆไหมจะความสัมพันธ์ดีหรือเปล่านะครับ
ครับผม
ท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ
ครับผม
วันศุกร์ช่วงสัปดาห์นี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่ตัวท่านเนี่ยจะต้องเรียกว่าคอยนะครับดูแลงานให้ดีงานท่านเนี่ยดูเหมือนว่าจะต้องใช้ใช้ใช้ความอดทนเยอะนะครับเคยไหมครับว่าทำงานเนี่ยทำนิดนึงโอ้โหเหนื่อยเหมือนกับว่าทำมาทั้งเดือนเลย
อืม ฮะ โอ้
จะมีอาการที่เกิดขึ้นกับท่านนะครับไม่ใช่ว่าขี้เกียจแต่ว่าจะถ้าพูดแบบตามหลักของศาสตร์ก็คือดวงดาวเนี่ย กดดันให้ท่านรู้สึกรู้สึกว่า อ่อนล้าลงเวลาทำอะไรแล้วเนี่ยอาจจะมีคนมาเร่งงานท่าน
ครับ
ทำไมไม่เสร็จสักทีทำไมทำแล้วเหมือนกับว่าไม่ได้มาตรฐานเหมือนเดิม
อืม
ก็ไม่เป็นไรครับเราต้องใช้ความใช้ความเร็วเพิ่มขึ้น
ฮะ
เวลาคิดอะไรนะคนท่านที่เกิดในวันศุกร์ในช่วงสัปดาห์นี้อย่าไปเรียกนิ่งเสียตำลึงทองหรือว่าค่อยๆแสดงออกไม่ดีครับต้องรีบ พูดออกมา active นะครับแล้วท่านจะเรียกว่าค่อนข้างที่จะปรับแก้ดวงได้ด้วยตัวเองเลยนะครับช่วงของความรักสัปดาห์นี้วันศุกร์เนี่ยเป็นช่วงที่ผมแนะนำให้อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะฮะเพราะว่าดูเหมือนกับความรักเนี่ยในช่วงสัปดาห์นี้ถ้าหากว่าใกล้ชิดเนี่ยมันจะเหมือนกับแม่เหล็กที่เป็นขั้วเดียวกันเออเขาจะผลักดันผลักดันนะครับเพราะฉะนั้นรักษาที่ที่ยืนของแต่ละคนเอาไว้นะครับ
ฮะ ครับ โอ้ ฮะ
คอยรีรอดูก่อนนะครับอย่าเพิ่งตกลงปรงใจ
ครับใจเย็นๆก่อนนะ
นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงปลายปลายปีเขาดาวค่อยว่ากันเออ
เออ
ช่วงท่านที่เกิดในวันเสาร์นะครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ตัวท่านเองเนี่ยนะครับมีเกณฑ์นะครับว่าถ้าหากว่าได้ไป
ครับผม
มีธุรกิจเกี่ยวเนื่องกับเครือญาตินะครับมีโอกาสได้เงินเป็นก้อนเลยแล้วมีหนำซ้ำนะครับคนที่อยู่ในฐานะของคู่ครองท่านเนี่ยจะช่วยนะครับจะช่วยเจรจาหรือว่าช่วยเรียกว่ามี
ครับ
connection บางทีเพื่อนของคนรักนะครับเสนองานเสนอธุรกิจให้เพียงเพราะว่ารู้จักกันเป็นคนรู้จักกันแล้วสุดท้ายท่านมีโอกาสได้เงินก้อนเพราะฉะนั้นนะครับเวลาที่
ครับ
ไปไหนมาไหนเนี่ยต้องไปด้วยกันนะครับถ้าเกิดมีใครติดต่อมาทางคนรักเนี่ยนะครับต้องเรียกว่า
ฮะ
take care เป็นพิเศษแล้ว
อืม
เงินก้อนจะเป็นของท่านเรียกว่ารวยแล้วอย่าลืมกันสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ
อ่านะครับผมนี่คือเจ็ดวันของเราในรอบสัปดาห์นี้นั่นเองนะฮะยังไงเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาอัปเดตกันต่อนะฮะแล้วก็ถ้าแม่นไม่แม่นตรงไม่ตรงนะฮะคุณสามารถบอกพวกเราได้นะครับ สี่ สอง สอง หนึ่ง เก้า เก้า ห้า นั่นเอง